ว่า สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพลนิวมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับเริ่มต้นเดือนใหม่ครับคุณผู้ฟังในช่วงของวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับคุณผู้ฟังหลายๆคนเองนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับกว่าครึ่งปีคุณผู้ฟังซึ่งบางคนนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะครับแป๊บๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเกินครึ่งปีแล้วอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงท้ายของปีนี้เองเนี่ยหลายๆคนเองก็คงคาดหวังและก็คาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะหันกลับมาในเรื่องของการฟื้นตัวเนี่ยที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตัวเลขของนักท่องเที่ยวในประเทศไทยเองนะครับเฉลี่ยต่อเดือนตอนนี้นะครับปัจจุบันเองนะครับทางรัฐบาลเองก็ได้มีการชี้แจงเรื่องตัวเลขนะครับว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน คนครับคุณผู้ฟังซึ่งอันดับที่หนึ่งนะครับก็ยังเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนนะครับรองลงมานะครับก็เป็นในแถบทวีปเอเชียนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของทวีปยุโรปครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามนะครับกระแสในเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศไทยในเรื่องของการซอฟต์พาวเวอร์รวมไปถึงคนไทยเองครับคุณผู้ฟังก็ติดตามในเรื่องของการท่องเที่ยวในเมืองรองมากยิ่งขึ้นและรวมไปถึงนะครับในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมากมายซึ่งอย่างที่ทราบกันดีครับคุณผู้ฟังเราเป็นประเทศไทยนะครับเราต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีการบริการที่ดีอาหารอร่อยก็จะเป็นอีกหนึ่งเสียงในการประชาสัมพันธ์ให้กับประเทศไทยได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของโฆษกรัฐบาลครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับโครงการการพัฒนาผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีชีวภาพเพื่อสุขภาพสัตว์นะครับจากการวิจัยสู่การประยุกต์ใช้ความร่วมมือนะครับระหว่างไทยกับสหราชอาณาจักรเชื่อมั่นนะครับว่าต่อยอดพัฒนาคุณภาพของสัตว์น้ำและการปศุสัตว์นะครับในประเทศไทยและในเขตภูมิภาคอาเซียนด้วยนั่นเองทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับทราบความร่วมมือนะครับระหว่างไทยสหราชอาณาจักรและชื่นชมนะครับผลสำเร็จนะครับในโครงการการพัฒนาผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีชีวภาพเพื่อสุขภาพสัตว์จากการวิจัยศูนย์การประยุกต์ใช้หรือที่เรียกว่า Thailand ยู เค Research Corporation on Development of Biotechnology Product for Animal Health from Research to Application เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาดูแลสุขภาพนะครับสุขภาวะของสัตว์ในระบบปศุสัตว์ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีจำกัดโรคอุบัติใหม่และป้องกันนะครับไม่ให้เกิดโรคอุบัติซ้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ฟังเรื่องด้านของท่านโฆษกเองครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าโครงการวิจัยนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือนะครับระหว่างมหาวิทยาลัยไทยกับมหาวิทยาลัยในสหราชอาณาจักรนะครับให้ทุนสนับสนุนร่วมกันจากรัฐบาลของทั้งสองประเทศเป็นการศึกษาวิจัยนะครับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศที่พัฒนาแล้ว รวมไปถึงนะครับการเสริมสร้างขีดความสามารถและการพัฒนาบุคลากรนักวิจัยไทยโดยมีประเด็นหลักสำคัญนะครับนั่นก็คือประเด็นที่หนึ่งนะครับก็เกี่ยวกับในส่วนของชีวเวชภัณฑ์นะครับแล้วก็วัคซีนสำหรับสัตว์ประเด็นที่สองนะครับเทคโนโลยีสาหร่ายเซลล์เดียวครับเพื่อเป็นการป้องกันโรคในอุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้งที่มีนะครับผลกระทบต่ออุตสาหกรรมชีวเวชภัณฑ์อุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และในส่วนของปศุสัตว์นะครับทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับภูมิภาคอาเซียนครับคุณผู้ฟังทั้งนี้นะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยมีโรคอุบัติใหม่ครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงนะครับไวรัสเชื้อโรคนะครับหรือว่าแบคทีเรียสามารถสร้างผลกระทบนะครับให้กับภาคอุตสาหกรรมปศุสัตว์นะครับโดยเฉพาะนะครับของการระบาดของโรคตัวแดงดวงขาวนะครับและโรคหัวเหลือง ซึ่งในอุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้งนะครับดังนั้นเองเนี่ยประเทศไทยนะครับและสหราชอาณาจักรเนี่ยจึงมีความร่วมมือกันเพื่อให้เกิดครับความยั่งยืนของอุตสาหกรรมดังกล่าวในภูมิภาคอาเซียนซึ่งไทยนะครับและภูมิภาคอาเซียนถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งผลิตอาหารและแหล่งอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและการปศุสัตว์นะครับที่สำคัญของโลกทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองครับก็มีการชื่นชมความสำเร็จในส่วนของโครงการดังกล่าวนะครับในความร่วมมือเพื่อเป็นการวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพนะครับเพื่อสุขภาพของสัตว์นะครับระหว่างไทยกับสหราชอาณาจักรเชื่อมั่นนะครับว่าความร่วมมือนี้นะครับจะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีชีวภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงนะครับการวิจัยร่วมกันนะครับสามารถต่อยอดเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพของสัตว์น้ำแล้วก็ของการปศุสัตว์ในประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนเพื่อเป็นการเพิ่มมาตรฐานให้กับประเทศไทยในการเป็นแหล่งนะครับผลิตอาหารสำคัญของโลกอีกด้วย อย่างที่ทราบมาดีครับคุณผู้ฟังการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในการดูแลนะครับรวมไปถึงนะครับการที่จะมีในส่วนของการพัฒนาเรื่องอุตสาหกรรมอาหารเองนะครับที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้เป็นศูนย์กลางครัวกลางของครัวโลกครับคุณผู้ฟังซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการผลิตอาหารหรือว่าการเป็นอีกหนึ่งแหล่งวัตถุดิบสำคัญในโลกเนี่ยซึ่งประเทศไทยครับก็เป็นอีกหนึ่งที่สำคัญที่หลายๆคนจับตามองแล้วก็เร่งในการช่วยเหลือในการพัฒนานะครับ อีกด้านหนึ่งในส่วนของท่านโฆษกเองที่มีการพูดถึงในเรื่องของการจัดการประชุมนะครับผู้ประกอบการชาวจีนนะครับโลกเนี่ยครั้งที่สิบหกซึ่งก็ได้เป็นการประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับคุณผู้ฟังตอกย้ำความสัมพันธ์ทางด้านการค้าไทยจีนครับที่มีความแน่นแฟ้นนะครับซึ่งประเทศไทยเองครับก็มีการประกาศจุดแข็งนะครับสำหรับนักลงทุนจีนครับคุณผู้ฟัง โดยทางด้านของท่านรัฐมนตรีก็มีการชื่นชมนะครับเกี่ยวกับการจัดประชุมดังกล่าวนะครับครั้งที่สิบหกครับหรือที่เรียกว่า The sixteen World Chinese Entrepreneur Convention นะครับ ซึ่งมีการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับมีนักธุรกิจแล้วก็นักลงทุนชาวจีนนะครับได้มีการร่วมการประชุมกว่า สี่พัน คนนะครับจาก ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก เชื่อมั่นนะครับว่าโอกาสสำคัญนะครับคุณผู้ฟังในการต่อยอดในการเชื่อมโยงเครือข่ายและการแลกเปลี่ยนข้อมูลรวมไปถึงการสร้างโอกาสทางธุรกิจเนี่ยก็จะมีการเกิดขึ้นอย่างมากมาย ทางด้านของท่านโฆษกเราเองครับก็ได้มีการนะครับพูดถึงเกี่ยวกับการประชุมครั้งนี้ครับคุณผู้ฟังว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำคัญนะครับที่นักธุรกิจจีนเนี่ยจะได้มีการรับทราบถึงพัฒนาการนะครับทางด้านเศรษฐกิจของไทยและโอกาสในการลงทุนในปัจจุบันซึ่งรัฐบาลไทยเองนะครับโดยทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมุ่งในการขยายความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจเพื่อเป็นการให้ประโยชน์ร่วมกันนะครับของทั้งสองประเทศอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ถือว่าเป็นการร่วมกันในการขยายความร่วมมือนะครับคุณผู้ฟังในด้านมิติต่างๆรวมไปถึงในการสอดคล้องนะครับกับข้อริเริ่มนะครับ Belt to Road นะครับรวมไปถึงนะครับการจัดทำนะครับ Mini เอฟ ที เอ ซึ่งปัจจุบันนะครับทางกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยได้มีการลงนามสามฉบับนะครับลงนามกับทางประเทศจีนไปแล้วนะครับจะประกอบไปด้วยทั้งมณฑลไหหนานมณฑลกานซู่มณฑลเซินเจิ้นนะครับในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับก็จะมีการลงนามเพิ่มครับกับมณฑลยุนนานของประเทศจีนต่อไป ซึ่งในส่วนในการช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าทางด้านการค้าให้กับประเทศไทยและทั้งสองประเทศอย่างมหาศาลในอนาคตอีกเช่นเดียวกันนะครับ โดยโอกาสนี้ครับคุณผู้ฟังทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ ครับได้มีการร่วมกันในการเสวนาเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนของประเทศไทยในงานดังกล่าวอีกด้วยโดยได้มีการหยิบยกประเด็นจุดแข็งของประเทศไทยนะครับเพื่อเป็นการดึงดูดการลงทุนของประเทศจีนหรือว่าดึงดูดของนักลงทุนคนจีนครับคุณผู้ฟังทั้งความได้เปรียบในเรื่องของศูนย์กลางของภูมิภาคมีความพร้อมนะครับในทางด้านของโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะนะครับในเขตพื้นที่เศรษฐกิจภาคตะวันออกครับคุณผู้ฟังหรือว่าที่เรียกว่า อี อี ซี มีห่วงโซ่อุปทานนะครับที่ครบวงจรในอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆมีบุคลากรและสภาพแวดล้อมนะครับที่เอื้อต่อการลงทุนมีมาตรฐานและมาตรการสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีที่จูงใจให้นักลงทุนนะครับรวมไปถึงนะครับที่มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับต่อทั้งสองประเทศและรวมไปถึงประเทศอื่นๆที่เป็นคู่ค้าได้อีกด้วยและมีความปลอดภัยนะครับจากความขัดแย้งและก็ภัยพิบัติต่างๆจากธรรมชาติอีกด้วยโดยข้อมูลนะครับจากหอการค้าไทยจีนยังพบนะครับว่านักลงทุนจีนนะครับได้ให้ความสนใจลงทุนในประเทศไทยเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะนะครับเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี คาดว่านะครับจะมีการจัดงานนะครับที่มีเงินสะพัดในทางด้านเศรษฐกิจนะครับในประเทศไทยกว่าห้าร้อยล้านบาทและมีเป้าหมายในการดึงชาวต่างชาตินะครับมาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มมากยิ่งขึ้นจะสามารถสร้างมูลค่าให้เศรษฐกิจไทยนะครับได้กว่า หนึ่งแสนล้านบาทเลยทีเดียวในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีเองครับก็ได้มีการพูดถึงการประชุมครั้งนี้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ฟังโดยที่ประเทศไทยนะครับในการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้เองเนี่ยรัฐบาลก็ได้มีการเดินหน้าฟื้นฟูในการพัฒนาตัวเลขเศรษฐกิจนะครับในทุกช่องทางให้ได้มีโอกาสนะครับในการทำธุรกิจมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงนะครับการสร้างความสัมพันธวิภาคีไทยจีนที่แน่นแฟ้นนะครับทำให้เห็นแนวทางในการทำธุรกิจการค้าการลงทุนมากมายครับคุณผู้ฟัง มั่นใจนะครับว่าการประชุมครั้งนี้นะครับจะช่วยเพิ่มมิติในการเชื่อมโยงระหว่างกันนะครับซึ่งจะนำไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนขึ้นนะครับของทั้งสองประเทศด้วยนั่นเองซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่ในอนาคตเองจะมีนักลงทุนมาอย่างประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งทางด้านของอุตสาหกรรมประเทศไทยเกี่ยวกับรถ อี วี เองเนี่ยทางประเทศไทยก็ได้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเกี่ยวกับการลงทุนดังกล่าวผมเชื่อนะครับว่าในอนาคตเองนะครับจำนวนของผู้ที่ใช้รถ อี วี เนี่ยก็จะมีจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้นถ้าหากมีการพัฒนานะครับระบบแท่นชาร์จ อี วี ที่จะทำให้การเดินทางของประเทศไทยเองหรือว่าทุกๆท่านนะครับที่ใช้รถ อี วี เนี่ยได้เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับจะได้ไม่เป็นข้อกังวลนะครับว่าถ้าหากเดินทางไปยังต่างจังหวัดแล้วนะครับแต่ละพื้นที่นั้นเองเนี่ยจะมีแท่น อี วี หรือไม่ถ้าหากในส่วนนี้เองเนี่ยทางรัฐบาลเองมีความสนใจนะครับหรือว่าใส่ใจตรงนี้เนี่ยการลงทุนเรื่องแท่นชาร์จ อี วี นะครับก็จะมีผู้ลงทุนเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นและเป็นอีกหนึ่งข้อนะครับที่จะทำให้สนับสนุนเนี่ยให้คนไทยนะครับหันมาใช้รถไฟฟ้าและรักษาสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งด้านนะครับที่ได้มีการพูดถึงในเรื่องของกรมการแพทย์นะครับที่มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับภัยนะครับยาเสพติดครับคุณผู้ฟังซึ่งอย่างที่ทราบมาดีนะครับว่าภัยยาเสพติดปัจจุบันเองเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการระบาดมากยิ่งขึ้นโดยทางด้านของกรมการแพทย์นะครับโดยสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชินี ได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์นะครับป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนื่องในช่วงของการต่อต้านยาเสพติดนะครับในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังซึ่งในปีนี้เองนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับก็ได้มีการร่วมกันการจัดงานภายใต้นะครับชื่องานรวมพลังหยุดภัยยาเสพติดเพื่อให้เยาวชนนะครับมีความรู้และตระหนักถึงโทษและก็พิษภัยนะครับของยาเสพติดร่วมแรงร่วมใจนะครับในการป้องกันยาเสพติดด้วยเช่นเดียวกันทางด้านของนายแพทย์มานัสโพธาภรณ์รองอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวนะครับว่าปัญหายาเสพติดในปัจจุบันครับคุณผู้ฟังเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสังคมในทุกระดับนะครับที่ต้องมีการรับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับคุณผู้ฟังการจัดการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยพิเศษนะครับว่าด้วยปัญหายาเสพติดโลกตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ครับคุณผู้ฟังมีการปรับนโยบายในการแก้ไขปัญหานะครับเกี่ยวกับยาเสพติดเปลี่ยนกรอบความคิดนะครับจากสงครามยาเสพติดนะครับเป็นการใช้สาธารณสุขนำมาแก้ไขปัญหาโดยเน้นในการดูแลสุขภาพผู้ป่วยแบบบูรณาการแบบในเรื่องของรูปแบบการลดอันตรายนะครับจากการใช้ยาเสพติดมาใช้เพื่อเป็นการควบคุมนะครับให้ดำรงชีวิตอยู่โดยไม่รบกวนสังคมทั้งนี้นะครับรัฐบาลเองนะครับก็มีนโยบายในการปรับปรุงและพัฒนากฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้ทันสมัยนะครับและสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศซึ่งมีแนวคิดในเรื่องของการกำหนดนโยบายและแผนระดับชาตินะครับว่าด้วยการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดกำหนดโครงสร้างและกลไกสำคัญต่างๆเรื่องการบริหารการจัดการนะครับการแก้ไขปัญหาของประเทศให้แบบครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งยาเสพติดแล้วก็พืชเสพติดครับคุณผู้ฟังก็จะมีการนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์เช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็ควรมาใช้อย่างเหมาะสมนะครับซึ่งโทษหากมีการกระทำความผิดเองนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ยาเสพติดนะครับที่ไม่เหมาะสมรวมไปถึงนะครับการแก้ไขต่างๆนะครับที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทางด้านสาธารณสุขเองนะครับก็ใช้กระบวนการยุติธรรมและทางด้านอาญาเนี่ยเข้ามาบังคับใช้อีกหนึ่งทางครับคุณผู้ฟังโดยได้มีการยึดหลักนะครับผู้เสพคือผู้ป่วยนะครับที่ควรได้รับการช่วยเหลือให้ได้รับการบำบัดรักษาต่อไปตลอดจนนะครับมีการติดตามนะครับช่วยเหลือนะครับให้กลับมาดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างยั่งยืน ทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชินีกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าปัญหายาเสพติดนะครับได้กลายเป็นปัญหาสำคัญนะครับที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตนะครับของพี่น้องประชาชนคนไทยและก็คนทั่วโลกซึ่งการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนนะครับทางสำนักงานเองเนี่ยก็เป็นหน่วยงานหลักนะครับของทางกรมการแพทย์ที่มีภารกิจในการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดทุกชนิดทั้งในรูปแบบของผู้ป่วยนอกและก็ผู้ป่วยในนอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของการร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั่วประเทศในรูปแบบเชิงบูรณาการส่งเสริมการบำบัดรักษาโดยการมีส่วนร่วมนะครับของชุมชนเพื่อให้เกิดการดูแลอย่างต่อเนื่องซึ่งในโอกาสในช่วงที่ผ่านมาเองนะครับในปีนี้เองเนี่ยสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดนะครับภายใต้กรอบแนวคิดรวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดเพื่อให้เยาวชนนะครับมีความรู้และตระหนักถึงโทษภัยนะครับอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และรวมไปถึงนะครับการจัดนิทรรศการรณรงค์นะครับในการต่อต้านยาเสพติดการประกวดนะครับการเต้นนะครับการชิงเงินรางวัลและเรื่องเล่าต่างๆประสบการณ์ต่างๆจากผู้ที่มีประสบการณ์ในการรักษาและแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะครับให้คนในงานเนี่ยได้รับรู้อีกเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามนะครับใครที่มีข้อสนใจนะครับหรือว่าอยากจะต้องการคำปรึกษาครับคุณผู้ฟังสามารถโทรสายด่วนนะครับบำบัดยาเสพติดได้นะครับที่เบอร์หนึ่งหนึ่งหกห้าและทาง ไลน์ Official นะครับห่วงใยระบบแชทบอทนะครับจะมีการตอบสนองและตอบคำถามในการประเมินตนเองเกี่ยวกับการติดยาเสพติดและสารเสพติดนะครับโดยสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอทไซน์ นะครับหนึ่งหนึ่งห้าหกห่วงใยนะครับหรือว่าเขียนติดกันนะครับหนึ่งหนึ่งห้าหก เอช ยู เอ เอ็น จี วาย เอ ไอ นะครับหรือว่าถ้าหากเข้าร่วมกระบวนการในการรักษาทางสถาบันแล้วนะครับคุณผู้ฟังก็จะมีในส่วนของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแพทย์และพยาบาลนะครับหรือและผู้ที่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดอีกเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังถ้าหากใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็สามารถไปดูข้อมูลได้นะครับที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็ม เอ็น ไอ d a t ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็ปัญหายาเสพติดครับคุณผู้ฟังก็ต้องมีการช่วยเหลือแล้วก็ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ต่อไปนะครับซึ่งถ้าหากที่จะมีการขจัดปัญหายาเสพติดออกไปจากประเทศไทยและทั่วโลกนะครับเราก็ต้องมีการร่วมมือร่วมใจกันให้ทุกๆท่านและเยาวชนไทยนะครับรวมไปถึงลูกหลานของท่านเนี่ยห่างไกลยาเสพติดด้วยความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็บำบัดอย่างถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสกู๊ปสารคดีพิเศษครับ
การเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศเป็นประเพณีปฏิบัติทั่วไปมาแต่โบราณในดินแดนที่พระมหากษัตริย์ทรงปกครองย่อมเป็นพระราชภาระแห่งองค์พระมหากษัตริย์ที่จะทรงบำรุงความสัมพันธ์ระหว่างพระราชอาณาจักรกับประเทศอื่นๆอันเรียกได้ว่าเป็นพระราชไมตรี ในประวัติศาสตร์ไทยมีการเจริญพระราชไมตรีทั้งโดยทรงต้อนรับราชทูตที่เข้ามาจากราชอาณาจักรอื่นหรือทรงส่งราชทูตไทยออกไปเจริญพระราชไมตรียังต่างประเทศ จนกระทั่งเมื่อรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญพระราชไมตรีกับมิตรประเทศถึงในทวีปยุโรปนับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินออกไปเจริญพระราชไมตรีถึงต่างประเทศของพระมหากษัตริย์ไทยด้วยพระองค์เองครั้งแรกที่ปรากฏหลักฐานแน่นอนชัดเจน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเจริญรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสร้างสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างราชอาณาจักรไทยกับมิตรประเทศโดยได้เสด็จไปทรงเยี่ยมเยือนมิตรประเทศน้อยใหญ่อยู่เป็นนิจ ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญพระราชไมตรีกับต่างประเทศแต่ละครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเตรียมการและทรงศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับประเทศนั้นอย่างถี่ถ้วนทุกครั้งด้วยทรงตั้งพระราชประสงค์ที่จะให้การเจริญพระราชไมตรีเป็นไปโดยเรียบร้อยเกิดประโยชน์แก่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างเต็มที่ ยิ่งไปกว่านั้นในการเสด็จพระราชดำเนินแต่ละครั้งยังทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงทอดพระเนตรกิจการด้านต่างๆเพื่อที่จะทรงนำมาประยุกต์ใช้และพัฒนาปรับปรุงและใช้เพื่อความสุขความอยู่ดีกินดีของราษฎรไทยเสมอ ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญพระราชไมตรีกับมิตรประเทศ โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพระราชพิธีต่างๆของพระราชวงศ์ในมิตรประเทศหลายวาระ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงร่วมพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระราชาธิบดีวิลเลมอเล็กซานเดอร์แห่งเนเธอร์แลนด์ นอกจากนี้ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยือนมิตรประเทศอีกหลายประเทศ ในฐานะพระราชอาคันตุกะและอาคันตุกะของประมุขแห่งรัฐนั้นๆ เพื่อเพิ่มพูนความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศนั้นๆอีกด้วย พระราชกรณียกิจเพื่อเจริญพระราชไมตรีสู่มิตรประเทศนี้ก็มิได้เป็นไปเพื่อความสำราญพระราชหฤทัยหรือพระเกียรติยศส่วนพระองค์ หากแต่เป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและความผาสุกตลอดจนเกียรติยศของชาติไทยโดยแท้
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับและวันนี้ผมเอกพล นิบุญมี ณ ชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดี